หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการโควิดและเดินหน้าเศรษฐกิจเปิดประเทศ หลังจากการผ่อนปรนมาตรการเข้าประเทศรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศมีแนวโน้มคลี่คลายดีขึ้นจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังถือเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดหรือสีเหลืองประชาชนไม่ประมาทกาดอย่าตกทั้งนี้ผู้ประกอบการอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมรับนักท่องเที่ยวทั้งที่พักโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟคาดว่านักท่องเที่ยวจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอแม่สะเรียงให้กลับมาคึกคักได้
อันนี้ถือว่าเป็นผลดีสำหรับโรงแรมนะคะ <laughs> เพราะว่าอย่างพอพอเปิ้นเหมือนผ่อนคลายมาตรการเกาะนักท่องเที่ยวเปิ้นก็เยอะขึ้น เยอะขึ้นจริงๆค่ะ เพิ่มเพิ่มจากช่วงก่อนๆอ่ะ เพิ่มเกือบมาเกือบเป็นเต้าตัวเลยเจ้าสถานการณ์ก็เหมือนกับเกือบจะไปเหมือนกู้เตื้อที่มามีโควิดอยู่แล้วอะค่ะ อย่างนักท่องเที่ยวมามาถึงนะคะแล้วก็เปิ้นก็จะแจ้งมาว่าเอ่ออย่างกรุ๊ปเปิ้นก็แจ้งมาว่าทางกรุ๊ปเปิ้นฉีดวัคซีนครบกันละทุกคนทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็พอนักท่องเที่ยวมาถึงก็จะต้องมาสแกน อุณหภูมิก่อนที่จะเข้าโรงแรม แล้วที่โรงแรมอะค่ะเราก็จะมีจุดบริการแอลกอฮอล์หลายๆจุดเพื่อที่จะได้มีความแบบสะดวกสบายนะคะ ทั้งทางเข้าหน้าเคาน์เตอร์ห้องอาหารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการทำความสะอาดแม่บ้านก็คือจะมาทำทำความสะอาดเรื่อยๆเนี่ยค่ะ อย่างหน้าเคาน์เตอร์จุดที่ลูกค้าอยู่เนี่ยเจ้าเพื่อความเหมือนกับแบบมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แม่สะเรียงนะคะ ก็คือเป็นเมืองน้อยๆ เป็นเมืองเล็กๆ ลูกค้ามาถึงก็จะเหมือนกับแบบสัมผัสบรรยากาศที่เหมือนกับแบบเป็นแบบชนบทเป็นแบบจริงๆแบบยังไม่ได้มีอะไรอย่างมากมายเตื้อ สามารถที่จะมาพักมาผ่อนคลายแล้วก็มาท่องเที่ยวแม่สะเรียงได้เชิญชวนกันนักๆเลยเด้อเจ้า
แม่สะเรียงอำเภอเล็กๆที่แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ยังรอการมาเยือนของนักท่องเที่ยวมาเยือนสักครั้งแล้วคุณจะหลงรักแม่สะเรียง ประเทศไทยเดินหน้าเศรษฐกิจเพื่อให้คนไทยใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติมากที่สุด